ดูหน้าต่อไปเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ อย่างที่เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนตอนต้นมาแล้วเนาะ ถ้าใครจำได้จะมีข้อหนึ่งที่เขาบอกว่าองค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยนะคะ จะประกอบไปด้วยสองอย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งข้อนั้นถูกเนาะ เพราะว่าองค์ประกอบทางระบบนิเวศเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ให้นักเรียนดูคำศัพท์ก่อนนะคะ จะมีสองคำคือองค์ประกอบทางกายภาพนะคะ กับสองค่ะ คือองค์ประกอบทางชีวภาพนะคะ นะ ดูองค์ประกอบทางกายภาพก่อนนะคะ ทางกายภาพเนี่ย ทางกายภาพเนี่ย เราใช้คำว่า physical component นะคะ คำว่า component แปลว่าองค์ประกอบเนาะ คำว่า physical แปลว่ากายภาพ ตรงตัวเลยนะคะ แต่ว่าที่นี้ค่ะ บางทีเขาก็จะไม่เรียกว่า physical component เนาะ เขาจะเรียกว่า Abiotic component นะคะ ซึ่งคำนี้ครูชอบมากกว่านะคะ อยากให้นักเรียนลองแยกคำดูนะคะ เวลาเรียนกับครูอันนะคะ ครูมักจะให้นักเรียนดูคำศัพท์แล้วก็แยกคำเนาะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ครูจะไม่ชอบให้นักเรียนจำทุกคำบนโลกนี้เนาะ ซึ่งมันเยอะมากๆเนาะสำหรับศัพท์ทางชีววิทยานะคะ แต่ว่าวิธีการที่ง่ายขึ้นนะ คือนักเรียนจำรากศัพท์หรือว่าจำแบบว่าคำ keyword บางคำอะไรแบบนี้เนาะ แล้วพอเราเจอคำศัพท์ใหม่ๆเนี่ย เราลองแยกเขาดูนะคะ แล้วค่อยแปลทีละคำนะคะ ในคำของเขาจะมีสิ่งที่บอกลักษณะหรือว่าลักษณะหรือว่าคำสำคัญอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ลองดูคำนี้คือค่ะ abiotic นะคะ abiotic นักเรียนลองแยกคำให้หน่อยนะคะ ช่วยกันนะคะ มี อะนะคะ กับ bio นะคะ หรือ bios เนาะ อ่า แล้วก็ติอ่ะ แยกประมาณนี้ก็ได้นะคะ ครูจะไม่สามารถแปลทุกคำได้เนาะ เพราะบางคำมันคือทำให้มารวมเพื่อให้เป็นคำเฉยๆเนาะ เราจะแปลแต่คำรากศัพท์ที่เมื่อกี้เราบอกกันนะคะ คำว่าอะ แปลว่าไม่นักเรียน อะ แปลว่าไม่ ทีนี้ bio bios เราเจอแล้วเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้เราเจอคำว่า biosphere ทรงกลมของสิ่งมีชีวิตนะคะ แปลว่าคำว่า bio นี้มันจะแปลว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ อ่า ส่วนคำว่า tic เนี่ย tic เนี่ยมันมารวมเพื่อให้มันเป็น adjective เฉยๆนักเรียน เพราะฉะนั้น abiotic แปลว่าสิ่งมีมีชีวิตไม่ แปลว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคำนี้ค่ะ abiotic component จะเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต ตอนนี้นักเรียนนั่งอยู่ในที่บ้านนักเรียนใช่ไหม หรือที่ไหนสักที่หนึ่ง นักเรียนลองมองไปรอบๆสิคะ แล้วนักเรียนลองพูดออกมาค่ะว่ามันมีอะไรบ้างที่อยู่รอบตัวนักเรียนนะคะ ที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนักเรียน อย่างเช่นของครูตอนนี้คือปากกา โน้ตบุ๊ก กระดาษ อากาศ แสงแดด อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ นะ Abiotic component นะคะ ทีนี้ในเชิงของนิเวศวิทยานะคะ ในเชิงของนิเวศวิทยาเนาะ เราก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ อย่างเช่น ในระบบนิเวศต่างๆเนาะ ก็จะมีแก๊สต่างๆนะคะ ซึ่งแก๊สที่สำคัญที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ ก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ กับแก๊สออกซิเจนเนาะ อันนี้เกี่ยวข้องกับการหายใจถูกไหม ปกติแล้วนักเรียนก็หายใจใช่ไหม ตอนนี้เราก็หายใจอยู่นะคะ เราหายใจเราใช้แก๊สอะไรคะ อ่า เราใช้แก๊สออกซิเจนเนาะ แต่ว่าเวลาเราหายใจออกเนี่ยนะคะ เราก็จะหายใจออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแก๊สเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะ ในระบบนิเวศเนาะ อาจจะมีแก๊สชนิดอื่นได้นะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนพอจะนึกออกเนาะ ในอากาศเนี่ยนะคะ ในอากาศที่เราหายใจอยู่เนี่ยนะคะ ปริมาณแก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดเลยนะคะ มันคือแก๊สอะไรนักเรียน อ่า มันคือแก๊สไนโตรเจนนะคะ แก๊สไนโตรเจนเนาะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ในการหายใจเนาะ แต่ว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เขาใช้เช่นเดียวกันนะคะ แก๊สไนโตรเจนเนี่ยจะเป็น N ห้อยสองแบบนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ถัดมานะคะ อย่างเช่น ความเป็นกรดเป็นเบสของดินและน้ำนะคะ คำว่าความเป็นกรดเป็นเบสเราใช้สัญลักษณ์แทนว่าอะไรคะนักเรียน อ่า pH เนาะ เราจะใช้ P เล็กนะคะ แล้วก็ H ใหญ่เนาะ ถ้ามีความเป็นกรดมากนะคะ เราเป็นกรดอะค่ะ เราจะมีค่า pH ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง อ่า ไม่เกิน เจ็ด ถูกไหม ถ้าเกิน เจ็ด ปุ๊บ จะเป็นเบสเนาะ แล้วถ้าเป็น เจ็ด พอดีเดะเลยล่ะนักเรียน จะเป็นกลางนะคะ อันนี้ไปทวนนะคะ ถัดมาค่ะ คือแร่ธาตุนะคะ นักเรียนรู้จักแร่ธาตุอะไรบ้างคะ ถ้านึกไม่ออกลองนึกถึงเวลาเราใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ก็ได้ค่ะนักเรียน ปกติเราใส่ปุ๋ยก็จะใส่ N P K ใช่ไหม อ่า เรารู้จักอันอื่นไหมคะ ที่อยู่ในกระดูกนักเรียน อ่า แคลเซียมอย่างเงี้ยนะคะ อ่า นะคะ copper เนาะ ทองแดงอย่างเงี้ยนะคะ เป็นธาตุนะคะ ซึ่งมีอยู่ในดิน อยู่ในหินเยอะแยะเลยนะคะ ถัดมาค่ะ คือคำว่าอุณหภูมิเนาะ อันนี้ก็ไม่มีชีวิตเหมือนกันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย สำหรับประเทศไทยเนาะ ก็จะใช้ หน่วยอุณหภูมินะคะ ที่เราเจอบ่อยๆเลยก็คือเป็นองศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีหน่วยอื่นด้วยเนาะ อย่างเช่นถ้าเป็นหน่วย เอส ไอ ของ เอส ไอ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใช้หน่วยเป็นเคลวินอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าที่นั้นเขาใช้หน่วยอะไรเนาะ แต่ว่าอุณหภูมิจะเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตถูกไหมคะ ถัดมานะคะคือแสงเนาะ แสงก็ไม่มีชีวิตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในกระบวนการอะไรคะนักเรียน สังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะ อันนี้ครูให้ขีดเส้นใต้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเจอเขาอีกนะ เจอตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ เนาะ แล้วก็นอกจากนี้พวกแสงเนี่ยนะ ก็จะช่วยในเรื่องของ เอ่อ การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ เอ่อ แนะนำนิดนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่บ้านมานานเนาะ แล้วก็บางนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในห้องนานถูกไหมคะ เราไม่ค่อยได้ออกไปนอกบ้านนะคะ ก็บางทีเนี่ยนักเรียนอาจจะเดินไปหน้าบ้านหรือเดินไปใกล้ๆกับ เอ่อ หน้าต่างหรือดาดฟ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อให้เราได้รับแสงบ้างเนาะ เพราะว่าอย่างมนุษย์เองนะคะ มันจะมีนาฬิกาชีวิตเนาะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะคะ นาฬิกาชีวิตเนี่ยนะคะ เขาจะสามารถทำงานได้ มันคือการทำงานของสมองนะคะ มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมันจะเกี่ยวข้องกับการได้รับแสงเนาะ ร่างกายเนี่ยนะคะ พอได้รับแสงปุ๊บ เขาจะรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะคะ หรือถ้าตอนไหนมืดๆเนี่ย เขาก็จะ ร่างกายเขาก็จะรู้ว่า อ๋อ มืดแล้ว เราต้องนอนแล้วนะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่เราอยู่บ้านเยอะๆใช่ไหม เราก็จะได้รับแต่แสงที่มันเป็นแสงสังเคราะห์เนาะ อย่างเช่นพวกหลอดไฟนะคะ ทำให้บางทีเนี่ยร่างกายเราอาจจะงงเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยขอให้นักเรียนออกไปนอกบ้านรับแสงจริงๆบ้างนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองจากโรคด้วยนะคะ นะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของแสงเนี่ยที่อยากให้นักเรียนออกไปรับแสงบ้างเนี่ย เพราะว่า เราจะสามารถผลิตวิตามินดีนะ ดีด็อกอะค่ะ ได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับแสงเนาะนะคะ ร่างกายเราผลิตเองได้ แต่ต้องได้รับการกระตุ้นจากแสงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่โดนแสงเลยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นผลทำให้นักเรียนขาดวิตามินดีด้วยเนาะนะคะ อ่า ถัดมาอันสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวอย่างคือน้ำแล้วก็ความชื้นนะคะ น้ำนักเรียนพอจะทราบสูตรเคมีของน้ำไหมคะ เอช ทู โอ นะคะ เดี๋ยวเราก็เจออีกนะคะ น้ำเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ นักเรียนทานน้ำด้วยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วอันนี้จริงๆนักเรียนไม่ต้องจำเลยเนาะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตคือนักเรียนมองไป หรือว่าถ้าในถ้าเราเจอในสถานการณ์ที่เป็นระบบนิเวศของสัตว์อะไรแบบนี้นักเรียนก็ให้นึกถึงองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะ ที่เขาไม่หายใจนะคะ